น้ำอะไรเนี่ย
คำคำเดียว ครั้งเดียวพี่ภูมิจริง ๆ แล้วมันไม่มีซอสมะเขือเทศพี่ภูมิเติมไก่
จะอ้าปากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ภูมิเติมไก่เพิ่มแล้วก็ซอสมะเขือเทศเพิ่ม
อร่อยปะ โอ้
อื้อหือ
กะแล้วจะเถอะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวเปล่าเอาดีๆไหวเปล่าเอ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 าพีทอีทแหลกครับ
อ้าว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 
พีทอีทแหลกก็ไม่สู้นะครับ
อือหือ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 
โอ้โห
อร่อยเหรอ
อือหือ
เลอะเสื้อแล้ว เออไม่เป็นไรทำให้เสร็จไปล้างมือแล้วก็
อร่อยไหม
แล้วค่อยล้างเสื้อ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เหรอ
อร่อยเพราะซอสมะเขือเทศ
เนี่ยคนไทยก็ต้องกินทำไม
ใครกินอย่างนั้น พิมพ์หรือใคร อ่ะแล้วไม่กินในนั่นแล้วเหรอเบอร์เกอร์อ่ะ
อิ่มแล้ว ใหญ่เกิน
ไม่กินกินไม่กินแป้งไม่อิ่มนะแม่ไม่มีกับข้าวให้นะ
อยากได้เบอร์เกอร์จิ๋วมากกว่า
เบอร์เกอร์จิ๋วก็หั่นดิเอามาแม่หั่นให้มา